น้องๆ คนไหนอยากได้ออร่าไพ่ทาโร่แบบนี้บ้างบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีไม่ได้แล้วเขาแจกเพียงแค่ 10,000 ชิ้นเท่านั้นแถมทำง่ายอีกด้วย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ วิธีการเล่นเดี๋ยวน้องๆดูค่ะ พี่แป้งจะเล่นให้ดูเลย ซึ่งพอน้องๆเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นฮาโลวีนอีเวนต์นะคะ แจกของทั้ง 3 ชิ้น แต่ชิ้นแรกที่มาเนี่ยจะเป็นออร่าไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ ซึ่ง quest บอกว่าน้องๆจะต้องเก็บการ์ดทั้งหมด 300 ใบค่ะ ของชิ้นต่อไปจะมาอีกภายใน 9 วันนะคะน้องๆ อ่ะเดี๋ยวแต่ละชิ้นเดี๋ยวพี่แป้งจะมาสอน แต่ว่าพี่แป้งขอสอนออร่าไพ่ก่อนนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง อย่างแรกน้องๆเดินเข้ามาในสวนนะคะ มาพูดคุยกับเจ้าของก่อนนะคะว่า เอ้ยฉันจะมาเอาไพ่ของคุณอะไรอย่างนี้นะ หมอดงหมอดูก็ว่าไปนะคะ คุยกับเขาให้เรียบร้อยนะคะน้องๆ จากนั้นนะเขาจะบอกว่าให้น้องๆเนี่ย warp ไปที่บ้าน แต่ว่าพอเขาคุยเสร็จน้องๆกดคำว่า sure ก่อนนะคะอ่ะพอคุยไปคุยมา รอแป๊บหนึ่งนะคะ พี่แป้งจะพาให้เห็นภาพค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง จากนั้นให้น้องๆนะคะกด Got It นะคะ ด้านขวามือจะเป็นรูปบ้านอยู่ เราจะต้องสร้างบ้านค่ะอ่ะให้น้องเลือกนะคะ หลังไหนก็ได้สร้างมานะคะ จากนั้นให้น้องกดแบบพี่แป้งเลยนะคะ กดแบบนี้นะคะ คือเพื่อนเนี่ยจะมาหาเรานะคะน้องๆพี่แป้งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องให้เพื่อนมา แต่เขาก็ให้เพื่อนมา จากนั้นนะคะเราก็เข้าบ้านของตัวเองเพื่อไปเก็บไพ่นั่นเองค่ะน้องๆ ซึ่งน้องน่าจะเห็นอยู่แล้วนะคะว่าไพ่รูปร่างลักษณะมันเป็นแบบนี้นะคะ และเรานะคะสามารถจอยไปบ้านคนอื่นเพื่อไปเก็บไพ่ได้ด้วยค่ะ ซึ่งน้องๆดูนะคะไพ่นี่จะ drop แบบนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเราก็ต้องแย่งกับคนอื่นเหมือนกันเนี่ยมันยากตรงนี้นั่นแหละทุกคน เพราะว่าคนอื่นก็ไวมากเช่นกันนะคะ ถึงบอกว่ารีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยไม่งั้นนะคะเดี๋ยวของหมดก่อนนะคะนี่ไพ่ก็จะอยู่บนดาดฟ้าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ละคน drop ไม่เหมือนกันแต่แย่งกันเหมือนเดิมกูงอกอะไรอย่างนี้นะคะน้องๆซึ่งวิธีการทำก็คือเก็บ 300 ใบนะคะน้องๆก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้เลย